คลิปวิดีโอนี้นะครับเรนก็จะมารีวิวหนังสือนิยายแล้วแต่ดาวให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกัน โลโลโลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเรนก็จะมารีวิวหนังสือนิยายกับทุกคนเนี่ยได้ดูกันบอกเลยนะครับว่าหนังสือนิยายเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในหนังสือนิยายที่ถูกหยิบนำมาสร้างเป็นซีรีส์และจะออกอากาศในปี สองพันยี่สิบสอง ให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันจริงๆแล้วนะครับเรื่องนี้เรนก็ได้มีการรีวิวไปแล้วนะครับในบางตัวละครของเรื่องของพวกเขาเนาะเพราะจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันครับแต่ทุกคนถ้าเกิดรีวิวเรื่องนั้นแล้วเนี่ยไม่รีวิวเรื่องนี้ก็คงจะแบบขาดอรรถรสไปเพราะว่าเฮ้ยเรื่องราวของแต่ละตัวละครอ่ะมันอยู่ในจักรวาลเดียวกันจริงๆแล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันจริงๆและมีความแตกต่างกันมากๆแต่ละคนน่าจะเดาได้แล้วว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับนั่นก็คือเรื่องแล้วแต่ดาวนั่นเองวันนี้นะครับเรนก็จะมาเล่ารายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับว่าเฮ้ยเรื่องราวเป็นยังไงบ้างนะครับความน่าสนใจต่างๆแล้วก็ในตัวของรูปเล่มด้วยนะครับเผื่อใครสนใจเนี่ยก็จะได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจด้วยนั่นเอง รูปเล่มก็จะประมาณนี้นะครับจะมาในรูปแบบของชุดเนาะหนึ่งชุดนะครับจะมีทั้งหมดสองเล่มด้วยกันชื่อเรื่องแล้วแต่ดาวแต่งโดยพีพีนะครับผลิตแล้วก็จะจำหน่ายโดยบริษัท บี ทู เอส เนื้อหาต่อเล่มนะครับถือว่าไม่ได้เยอะมากครับทุกคนอยู่ที่สองร้อยสิบหกหน้าแล้วก็เล่มหนึ่งนะครับอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดหน้ารวมๆแล้วนะครับจะมีทั้งหมดห้าร้อยสามหน้าในราคาชุดละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับจัดอยู่ในเรทสิบแปดบวกเนาะรูปแบบค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับทุกคนถ้าเกิดเราอ่ะเฮ้ยเอาภาพปกของแต่ละปกอ่ะมารวมกันนะครับมันจะเป็นภาพที่แบบโรแมนติกมากๆก็บ่งบอกถึงแบบเฮ้ยเรื่องนี้นะคะจะมีเรื่องของเวลาแล้วก็ระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองเป็นอะไรที่แบบดีงามมากๆนะครับเฉดสีรู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกต้องมากๆนะครับเข้ากับเนื้อเรื่องมากๆและนักเขียนก็ไม่ได้ตีกรอบนะครับว่าเฮ้ยพระเอกจะต้องหน้าตาประมาณนี้นางเอกจะต้องหน้าตาประมาณนี้เพราะว่าผลสุดท้ายแล้วอะเวลาเราอ่านนะครับทุกคนก็จะมีภาพที่ต่างกันมีเมทของพระเอกกับนางเอกที่ต่างกันแล้วก็มีภาพที่เราแบบสร้างจากจินตนาการของเราที่ต่างกันนั่นเองเป็นอะไรที่ว้าวแล้วก็มีเสน่ห์มากๆในรูปเล่มนะครับเวลาเราซื้อเนี่ยก็จะได้อะไรบ้างนะครับก็จะมีอาที่คั่นหนังสือแล้วก็โปสการ์ดให้เราอย่างละหนึ่งชิ้นนะครับก็คือต่อเล่มเนาะทุกคนก็จะเป็นภาพปกที่นำมาต่อกันระหว่างปกที่หนึ่งแล้วก็ปกที่สองเป็นอะไรที่แบบใหญ่มากนะคะแล้วก็ดีมากๆที่คั่นหนังสือก็จะประมาณนี้ก็คือเหมือนกันทุกคนก็จะเป็นภาพปกนั่นเองครับก็เล่มที่หนึ่งแล้วก็เล่มที่สองนะครับก็จะเหมือนกันนั่นเองรูปเล่มนะครับถือว่าเรนชอบมากๆเลยนะครับรู้สึกเรื่องเนี้ยเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆถ้าเกิดเรนอะไปวางแบบเรื่องเนี้ยกับเรื่องอื่นๆนะครับรู้สึกเรื่องเนี้ยเฮ้ยมันโดดเด่นออกมาครับทุกคนมันแบบมันน่าสนใจมากแล้วก็เรื่องนี้ก็น่าจะโรแมนติกจริงๆพอเปิดอ่านข้างในนะครับก็โรแมนติกจริงๆทุกคนแต่จะโรแมนติกยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรนนะครับจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ นิยายเรื่องนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงการแอบรักคนคนหนึ่งที่ดูห่างไกลมากๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของระยะทางและเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเพศของเรื่องนะครับจะชื่อว่าคาบคลื่นเป็นเรียนคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับเป็นผู้ชายที่หล่อแล้วก็มีเสน่ห์มากๆแต่เขาอ่ะก็เป็นคนนิ่งๆนะคะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะไรแม้กระทั่งยิ้มหรือว่าเสียใจหรือว่าความรู้สึกอะไรก็ตามเนี่ยเป็นคนเก็บความรู้สึกค่อนข้างที่จะเก่งมากๆแต่จะมีคนคนหนึ่งครับที่ทำให้เขารู้สึกว่าแม้ความเป็นไปไม่ได้ที่จะยิ้มอ่ะเออก็ทำให้เขาเนี่ยอยากจะยิ้มไปได้ในทุกๆวันคนที่เรนพูดถึงนะครับก็คือนายเอกของเรื่องที่ชื่อว่าดาวเหนือเป็นผู้ชายที่น่ารักมากๆนะคะแล้วก็ไปเรียนของคณะศิลปกรรมศาสตร์ด้วยหรือเรียนศิลปกรรมนั่นเองครับทุกคนก็จะเป็นคนที่แบบสดใสมากๆนะครับยิ้มเก่งมากๆไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาเปรียบเสมือนแบบความสดใสของคนทั้งแบบทั้งโลกเลยจริงๆนะครับเพราะว่าน่ารักมากๆแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ชื่นชอบเขาพวกเขาทั้งสองคนนะครับรู้จักกันแต่อาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับเนื่องจากมันจะมีคนคนหนึ่งที่แบบเคยรู้จักเขาดีก็คือนายเอกของเรื่องนี้แหละที่เฝ้ามองพระเอกอยู่ในมุมของตัวเองนะครับแล้วก็รู้สึกว่าชอบเขามากๆจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเขาต้องย้ายไปเรียนที่เยอรมันนะครับเนื่องจากครอบครัวเนี่ยก็จะย้ายไปทำงานที่นู่นเขาก็เลยรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีนะครับในการสารภาพกับพระเอกออกไปแต่ไม่ได้คาดหวังนะครับว่าพระเอกจะต้องแบบตอบรับอะไรกลับมาเนื่องจากพระเอกก็คงไม่รู้ว่าเฮ้ยแบบเขาเป็นใครเขาไม่มีตัวตนแน่ๆผลสุดท้ายก็คือพระเอกอะบอกได้แค่เดินทางให้ปลอดภัยแค่นั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรสานต่อกันเกิดขึ้นเลยหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปจนเกือบสองปีด้วยกันนะครับที่พวกเขาอะก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันครับแต่เนื่องจากพวกเขาอ่ะก็คือเกิดมาคู่กันแหละเรียนว่าเพราะว่าโลกเนี่ยก็ได้โคจรให้พวกเขาเนี่ยได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากนายเอกนะครับก็ย้ายกลับมาเรียนที่ไทยนะครับแล้วก็บังเอิญอยู่มหาลัยเดียวกันแล้วก็ไปเรียนคณะด้วยกันทั้งคู่และมหาลัยที่พวกเขาเรียนอยู่นะครับก็ให้ความสำคัญกับกิจกรรมนี้มากๆนะครับดังนั้นเนี่ยพวกเขาก็เลยจะต้องแบบเข้าค่ายนะครับก็คือดาวเดือนเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนั้นพวกเขาก็เลยแบบได้อยู่ใกล้กันมากขึ้นนะครับได้ใช้เวลาร่วมกันแต่บอกเลยนะครับมันน่าจะไปในทางที่แบบดีใช่ไหมครับแต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเฮ้ยตัวของดาวเหนือนะครับนางเอกของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเสียใจแล้วก็เศร้าใจมากๆมันอยู่ใกล้กันนะครับแต่รู้สึกเฮ้ยเหมือนห่างกันจริงๆอ่ะทุกคนแบบดูเหมือนใกล้แต่โคตรห่างจริงๆเพราะว่าเหมือนตัวของคาบคืนก็มีแฟนอยู่แล้วและดูแบบจะรักกันจริงๆและพวกเขาก็ไม่ได้มีการแบบพูดคุยกันที่บ่งบอกถึงความรู้สึกอะไรต่างๆค่ะมันแบบไม่ได้พัฒนากันไปเลยมันเหมือนแบบความเก็บกดที่อยู่ในใจมันเหมือนความรู้สึกต่างๆที่แบบไม่สามารถแสดงออกไปกันได้จนเวลาก็ผ่านไปนานมากๆนะครับจนมีแบบเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายจนผลสุดท้ายนะครับพระเอกของเราเนี่ยก็อยากจะชัดเจนมากขึ้นนะครับเนื่องจากหลังๆมานะครับมีคนเข้าหานายเอกแบบหนักมากๆแล้วความรู้สึกของเขาเนี่ยก็เริ่มแบบชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าเฮ้ยหึงแล้วก็ห่วงแล้วก็ เฮ้ยแบบอยากจะชัดเจนจริงๆเพราะเขาอะรู้สึกว่าเขาอยากจะจริงจังกับคนคนนี้จริงๆไม่เหมือนระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเขาอะก็ค่อยๆเรียนรู้กับความรู้สึกของเขามาเรื่อยๆค่อยๆรู้จักความรักอะครับว่าความรักมันเป็นยังไงบ้างและผลสุดท้ายเนี่ยความรักมันก็มีหน้าตาเหมือนดาวเหนือนี่แหละนายเอกของเรานะครับเพราะว่าน่ารักมากๆนั่นเองหลังจากนั้นนะครับก็เลยแบบรวบรวมความกล้าทั้งหมดแต่แล้วทุกคนจังหวะเวลามันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับในวันที่เราแบบรู้ใจตัวเองพระเอกก็พลาดไปหนึ่งก้าวนะครับเพราะว่านายเอกก็ไปคบกับคนคนหนึ่งนั่นเองก็เป็นการแบบทดลองคบเป็นระยะเวลาหนึ่งวันแต่ว่าตอนนั้นน่ะพระเอกก็คือแบบเข้าใจว่าคบกันจริงๆก็เกิดเรื่องราวดราม่าต่างๆกันเกิดขึ้นนะครับคนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มารู้ความจริงต่างๆนะครับแล้วก็เปิดเผยความในใจว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงกับนายเอกซึ่งนายเอกอ่ะก็คือไม่สามารถเปลี่ยนใจจากพระเอกได้เลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่บอกชอบไปอ่ะก็ไม่สามารถลืมคนคนนี้ได้แล้วผลสุดท้ายพวกเขาก็รักกันนะครับเป็นอะไรที่แบบหวานเย็นมากๆทุกคนแล้วก็หวือหวามากๆพวกเขาก็เปิดเผยชัดเจนนะคะว่ารักกันเนาะเพื่อนทุกคนก็รับรู้นะครับครอบครัวต่างๆก็รับรู้แล้วก็ยอมรับได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลยผลสุดท้ายนะครับก็เลยจบลงได้อย่างแฮปปี้ มาพูดถึงความรู้สึกของเรนาจากอ่านหนังสือนิยายเรื่องนี้จบไปแล้วบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรนาต้องขอชื่นชมว่าทำปกออกมาได้สวยงามมากๆนะคะมันดูน่ารักมันดูละมุนโรแมนติกสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็ลิงก์กับเนื้อหาข้างในมากๆนะคะเวลาเราเอาปกทั้งสองอันมาแบบต่อกันอะไรเงี้ยมันดูเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับเป็นคอนเซปต์ที่แบบดีมากๆการบรรยายต่างๆเลยนะครับเลยรู้สึกว่าแบบเคยไม่ได้ติดอะไรเลยทุกคนบรรยายดีมากภาษาสวยมากๆนะครับในการแบบบรรยายชื่อของตัวละครความหมายต่างๆที่แบบซ่อนอยู่ข้างในอะไรเงี้ยเออมันดูเป็นเรื่องราวเดียวกันไปหมดเลยนะครับแล้วก็โรแมนติกมากๆตอนแรกนะครับได้หนาก็เกิดความสงสัยว่าเฮ้ยแบบเนื้อหามันก็ไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้นนี่ทำไมต้องแยกเป็นสองเล่มนะครับแต่พออ่านจบเนี่ยรู้สึกว่ามันต้องแยกเป็นสองเล่มจริงๆครับเพราะว่าความรู้สึกแบบต่างกันมากๆเล่มแรกนะครับหลักๆเลยอ่ะก็จะพูดถึงความรู้สึกของดาวเหนือนะครับเพราะว่าก็จะใช้สัญลักษณ์ของดาวเหนือจริงๆครับทุกคนในการบอกความรู้สึกต่างๆนะคะมันก็จะหนักไปทางแบบอารมณ์ดราม่านะคะมีความหนักหน่วงต่างๆแต่แน่นอนครับมันก็จะมีความอบอุ่นที่เกิดขึ้นข้างในเพราะว่าในขณะที่เรารับรู้ความรู้สึกของดาวเหนือเนี่ยเราก็รู้ถึงความรู้สึกของคาบคลื่นไปด้วยผู้ชายที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกว่าอ่ารู้สึกอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกเนาะเนื่องจาก background ชีวิตของเขาด้วยครอบครัวต่างๆที่เขาเจอมาอะไรเงี้ยแต่ก็มีคนคนหนึ่งครับที่ทำให้เขารู้สึกยิ้มออกมาก็คือนายเอกของเรานี่แหละเป็นอะไรที่แบบหวานแล้วก็น่ารักมากๆส่วนเล่มที่สองนะครับก็หลังจากที่พวกเขาแบบคบกันอะไรเงี้ยเออก็จะเป็นสัญลักษณ์ของดอกทานตะวันเนาะจริงๆมันก็มีที่มานะครับเนื่องจากเป็นดอกที่นายเอกอะปลูกให้กับพระเอกแล้วพระเอกก็มารู้ทีหลังหลังจากนั้นก็คืออ่ารักษาก็คือปลูกแบบดูแลอย่างดีอะไรเงี้ยครับผลสุดท้ายก็เลยกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเล่มนี้นะครับมันก็เลยบอกถึงความรู้สึกของพวกเขาหลังจากที่แบบผ่านเรื่องราวต่างๆกันมาแล้วก็คือปลูกต้นรักด้วยกันอะไรเงี้ยครับทุกคนมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะครับค่อยๆแบบเติบโตค่อยๆเรียนรู้กันไปเป็นความรู้สึกที่สดใส มากๆครับทุกคนแล้วก็โรแมนติกมากๆหวานเลี่ยนมากๆโดยเฉพาะฉาก เอ็น ซี ต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องทุกคนมันแบบดีมากเลยนะครับเรนอ่านก็รู้สึกว่าฟินแบบดีต่อใจมากๆคือเป็นอะไรที่แบบอ่านไปแล้วก็มีความสุขอะครับแบบเยียวยาจิตใจเราได้ดีมากๆคือย้อนกลับมาอ่านบางประโยคแบบซ้ำไปซ้ำมาอะไรเงี้ยเออมันดีมากแล้วก็แบบโรแมนติกมากๆถือว่าการบรรยายแล้วก็พล็อตเรื่องเนี่ยเคยเรียนชอบนะครับถึงแม้พล็อตเรื่องอาจจะไม่ได้แปลกใหม่อะไรมากแต่ความรู้สึกหลังจากที่เราอ่านแล้วมันดีนะครับแล้วก็ feel good ดังนั้นเนี่ยคะแนนต่อเล่มนี้นะครับเรนก็เลยให้สิบเต็มสิบไปเลยครับเพราะว่าไม่ได้ติดอะไรเลยทุกคนมันแบบดีงามมากแล้วก็น่าอ่านมากๆส่วนความโรแมนติกของเรื่องนะครับเรื่องนี้เนี่ยถ้าเห็นปกก็คงบอกได้เลยนะครับว่าเฮ้ยมันโรแมนติกมากๆทุกคนแค่เอาภาพมาต่อกันอะมันก็รู้สึกว่าแบบน่ารักแล้วมันก็รู้สึกว่าฟินแล้วอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยอารมณ์ในเรื่องของความโรแมนติกต่างๆความเซ็กซี่ต่างๆนะครับเรื่องนี้ก็คือเต็มๆไปเลยนะครับสิบเต็มสิบเนาะ ในเรื่องของความคุ้มค่าของราคากันบ้างนะครับเรื่องนี้เนี่ยราคานะครับก็ไม่ได้เบาอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะแต่ไม่ได้สูงครับถ้าเกิดเราดูแบบรูปเล่มแล้ว detail ต่างๆนะครับความคุ้มค่าของราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเลยนะชอบมากๆนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีแบบรายละเอียดต่างๆที่เข้ามาข้างในเนาะของแถมต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยความคุ้มค่าของราคานะครับเรนก็เลยให้สิบเต็มสิบนั่นเองนิยายเรื่องนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับจริงๆแล้วอะเรนว่าเหมาะกับนักอ่านทุกคนนะครับที่ต้องการนิยายที่มีความโรแมนติกนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ต้องการอะไรที่หวานเลี่ยนขนาดนั้นไม่ต้องการอะไรที่แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นเพราะเรื่องนี้นะครับในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะมีความดราม่านะครับแล้วก็มีความหน่วงที่เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีการซ่อนความรู้สึกอบอุ่นเข้ามานะครับในความรู้สึกของพระเอกอะไรเงี้ยเออมันเป็นการแบบส่วนผสมต่างๆของในแต่ละอารมณ์มิติต่างๆที่เข้ากันมากๆนะครับเลยรู้สึกมีหลากหลายอารมณ์จริงๆที่เกิดขึ้นในเรื่องและแต่ละอารมณ์อ่ะมันก็ไม่ได้โดดไปเลยทุกคนมันแบบเท่ากันไปหมดนะครับรู้สึกเฮ้ยมันน่ารักแล้วก็ดีมากๆนะครับอ่านไปก็แบบดีต่อใจจริงๆทุกคนแบบน่ารักมากๆการบรรยายต่างๆนะครับเรนชอบนะการบรรยายความรู้สึกของตัวละครเอ่ยความหมายของชื่อหรือว่าความหมายในสิ่งที่พวกเขาใช้เป็นสัญลักษณ์ในการบอกความรู้สึกอะไรเงี้ยเออนักเขียนแบบทำได้ดีภาษาสวยมากๆนะครับถึงแม้จะมีคำผิดเนาะทุกคนแบบเล็กน้อยมากอะเรียนไม่นับละกันนะครับในเรื่องของแบบชื่อของตัวละครเนาะเป็นอะไรที่แบบดีนะครับใครมองหาในลักษณะประมาณนี้ บี เอ็น ซี ด้วยนะครับทุกคนเออใครมองหาเนาะเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆนั่นเองสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในการรีวิวหนังสือนิยายแล้วแต่ดาวหวังว่าทุกคนนะครับจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เรียนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบาย